สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆฟุตบอลทุกๆคนนะครับ วันนี้เจอกันกับรีวิวฟุตบอลประจำวันกันครับ วันนี้ก็เข้าสู่โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลทั่วยุโรปอีกหนึ่งถ้วยอย่างยูฟ่ายูโรปาลีกเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจาก 2 วันเราผ่านโปรแกรมของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมา วันนี้ครับก็จะลงสนามทำการแข่งขันกันโหหลากหลายคู่ครับ แต่ว่าคู่ที่เราจะหยิบยกมาพูดคุยความพร้อมก่อนเตะและก็พรีวิวกันก็จะเป็นคู่ของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเจอกับเฟเรนวารอสส่วนอีกหนึ่งคู่นะครับริการ์ดเจอกับอาแจ็คครับ คืนนี้ก็จะลงเตะกันในช่วงดึกเวลาตี 3หมดเลย ไปว่าด้วยเรื่องของแฟรงก์เฟิร์ตกับเฟเรนวารอสก่อนครับแฟรงก์เฟิร์ตปัจจุบันเนี่ยในตารางคะแนนของยูโรปาลีกอยู่อันดับ 5 เฟเรนวารอสอยู่นู่นเลยครับอันดับ 16 ของตารางคะแนน ผลงานของแฟรงก์เฟิร์ตครับชนะ 4 เสมอ 1 และแพ้ 1 เกมก็การเล่นในบ้านของแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับทางยูโรปาลีกที่ผ่านมาแล้วก็การเล่นในบุนเดสลีกายังคงนะครับไว้เนื้อเชื่อใจได้ ถึงแม้ว่าจะไม่มีโอมามามูชนะครับกองหน้าคนสำคัญที่เพิ่งย้ายทีมออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่เขาก็พิสูจน์ได้แล้วว่าบางนัดที่ไม่มีเนี่ยก็เล่นเกมรุกด้วยการอยู่ด้วยระบบนะครับการอยู่ด้วยทีมเนี่ยเป็นไปได้ดีมากๆ ส่วนความพร้อมของเฟเรนวารอสทีมเยือนกันบ้างครับเล่นมาตอนนี้เนี่ยชนะ 3 และแพ้ 3 เกม ที่สำคัญน่าสนใจตรงที่เฟเรนวารอสครับเพิ่งแต่งตั้งร็อบบี้คีนอดีตกองหน้านะครับของลิเวอร์พูลนักเตะนะครับทีมชาติไอร์แลนด์เนี่ยขึ้นมาเป็นกุนซือนะครับซึ่งเรื่องฝีไม้ลายมือเรื่องของประสบการณ์ในบอลยุโรปเนี่ย ดูไม่น่าเชื่อนะครับดูไม่น่าไว้อกไว้ใจว่ากันตามตรงนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้การมาเยือนไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตที่เล่นในบ้านแบบได้ดีอยู่แล้วนะครับผมเลยมองว่าวันนี้เป็นโอกาสดีครับที่แฟรงก์เฟิร์ตเองจะชนะแล้วก็เก็บแต้มนะครับเพื่อรักษาให้อันดับเนี่ยอยู่อันดับ 1-8 ของตารางคะแนนให้ได้วันนี้คงไม่พลาดครับเพราะว่าเป็นวันที่พวกเขาได้เล่นในบ้านนัดสุดท้ายของการเล่นในรอบ league phase ตรงนี้แล้วด้วยก็คงที่จะเต็มที่แล้วก็ตอบแทนแฟนบอลด้วยการเอาชนะนะครับเฟเรนวารอสไปได้แบบไม่ยากเย็นนะครับและนี่คือคู่แรกนะครับถ้าชื่นชอบรีวิวฟุตบอลแบบนี้นะครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยแล้วก็ follow ช่องตามช่องกันได้เลยนะครับคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้านล่างแล้วก็ทักทายรายงานตัวกันได้ที่หน้าช่องโปรไฟล์ครับส่วนอีกคู่หนึ่งครับในเวลาเดียวกันนั่นคือริการ์ดอันนี้เป็นทีมจากลัตเวียนะครับอยู่อันดับ 34 ก็คือเกือบบ๊วยเลยจากทั้งหมด 36 ทีมเจอกับอาแจ็คที่อยู่อันดับ 11 ครับอาแจ็คก็เป็นยอดทีมของลีกฮอลแลนด์ครับซึ่งริการ์ดที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่ชนะใครเสมอ 2 แพ้ 4 ขณะที่อาแจ็คชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ 2 เกมครับ ริการ์ดเนี่ยเล่นอยู่ในลัตเวียก็จริงแต่ว่าสนามที่พวกเขาเล่นเนี่ยไม่ใช่สนามเหย้าของตัวเองนะครับก็อาจจะเป็นสนามกลางแต่ว่าก็ยังอยู่ในประเทศลัตเวียอยู่เหมือนเดิมส่วนอาแจ็คเองเนี่ยนะครับผลงานในเอเรดิวีซีเนเธอร์แลนด์ฤดูกาลนี้เนี่ยดีขึ้นมาตามลำดับนะครับแล้ววันนี้เองเนี่ยเจอคู่ต่อสู้ที่ไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงขนาดนั้นนะครับเกรดนักเตะฟอร์มการเล่นขนาดทีมเนี่ยยังดูดีกว่านะครับ เจ้าบ้านเยอะมากๆนะครับผมเลยมองว่าอาแจกครับเป็นวันที่ดีแล้วก็เป็นโอกาสดีเลยด้วยแหละถ้าอยากจะได้3แต้มนัดนี้นะครับคู่ควรเหมาะสมที่สุดแล้วก็เชื่อว่าพวกเขาน่าจะทำได้ด้วยการเป็นทีมที่มีเกมรุกสนุกดุดันอยู่แล้วถ้าเจอทีมเล็กๆแบบนี้เนี่ยไม่ขนามืออาแจกแน่นอน3คะแนนจะเป็นของทีมเยือนได้แบบไม่ยากเย็นครับนั่นคือทั้งหมดของพรีวิวฟุตบอลยูโรปาลีกในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับไว้วันหลังกลับมาอัปเดตเรื่องราวดีๆก่อนเตะแบบนี้ได้ใหม่นะครับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ